สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาเบิ่ง รถแมคโครครับเพิ่นบอกขายนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำงาน นี่ครับเบิ่งรถรถเบิ่งเบิ่งขณะ รถเฮ็ดงานครับ โกเบโก้ SK หนึ่งสองศูนย์ครับตัวนี้ครับ Mark Three ตัวแรงในตำนานครับตัวนี้ มาแลนดินนะครับ เบิ้ง การตักดินของเขา เจอกับล็อกกี้ ตัวแรงอีกตัวคือกันในตำนานครับล็อกกี้รุ่นนี้ก็หายากแล้ว นี่รถแมคโครเพิ่นบอก บอกขายด้วยครับบอกขาย Mark Three รุ่นยอดนิยมเขาละครับนี่ เดี๋ยวราคาที่แจ้งไว้ใต้คลิปเด้อครับ เบิ่งการทำงานเบิ่งควนใสๆเลยครับนี่ ควนดำนี่บ่เห็นเลยครับนี่ควนใสๆเด้อ ไฟวิบวับวิบวับเลยไฟถ่าย โอ้ลมกะแฮง ลมหนาวลมหนาว นี่ครับ บูมอาร์มสวย โอ้ทีมนี้คือมีแตล็อกกี้เหรอวะ เดี๋ยวมาชมใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆใส่ดินงามบ่ แอร์เย็นยันไข่ แผงระบายความร้อน พัดลมสองโตวพุ่นครับ แอร์นี่เย็นแห้ง บ่เย็นบ่เอาเงินเพิ่นว่า ช่วงล่างยังสวยนะครับนี่ เดี๋ยว ไฟวิบวับวิบวับเลยวะ โอ้โสหนาๆเลยวะ โซหนาๆครับโซหนาๆ ไปแล้วครับล็อกกี้ มาอีกแล้วครับล็อกกี้อีกคันหนึ่ง มาเบิ่งครับวิธีการทำงานนี่รถ บอกขายด้วยครับนี่ SK หนึ่งสองศูนย์ครับ Mark Three อันนั้นก็ล็อกกี้อีกคันหนึ่งเลยโอ้ ไว้ปันแกงแสคุบแง่กับท่านเพิ่นว่า <laughs> ซีนบ่มีหัวมีซึมนะครับ สีสันเดิมๆ เดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิปด้วยครับ คันนี้เอกสารอินวอย เบิ่งการทำงานเลยครับเนี่ย อุ้งกีกันยังอ่องตองอยู่ ทีมนี้ล็อกกี้ หลายแต่ล็อกกี้ไป รถดำกับมีแต่คันงามๆครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ช่วงล่าง พาเบิ่งภายในเป็นได โอ้ยางบิดโตเลยว่ะ แรงอยู่นี่ เดี๋ยวพาชมรอบคันครับรอบคัน กุ้งกีหนาๆเลยตัวนี้ มีตะขอยกพร้อม ช่วงล่างยังสวยครับ ใส่เปิดเบิ้งแอร์เย็นบ่ ไปเลยช่วงล่าง
กลางเป๊ะ
นี่นี่ตัว แถมคนขับน้ำมันนี่
ครับมาแถม
อ้าตัว แอร์เย็นบ่
เย็นเจี๊ยบ
ระบบไฟฟ้าเต็ม
เจ็บ
อึ๊บ ไอ้เบิ้งจอมันเป็นไหน ใส่ได้วะ
ใช้ได้
ใส่ได้ทุกระบบ
ใช้ได้ทุกระบบ
จักชั่วโมงเหรอ
เท่าไหร่นี่หกหนึ่งสามห้า เก้าเก้า
หกพันชั่วโมงหรือหกนี่หกพันติโอ้ชั่วโมงมันบ่แน่นอนเนาะ
แม่นชั่วโมงบ่แน่นอน
อืมระบบยังใส่ได้หมดตัวนี้
ระบบแอร์นี่ระบบแอร์ใช้ได้ปกติ
เออ ที่นอนก็ใส่ได้
ที่เราก็ใช้ได้
<laughs> เสียใหญ่ไปใส่
เอออยู่นำรถคัน นี่แหละคันกำลังขึ้นมา
โอ้ช่วงล่างยังสวยครับ
ความซึมนิดหน่อย
โซโซโซเท่าไหร่นี่แปดสิบบ่ โอ้ยแทนแผ่นแฮกแบ็ก
ไป ไป เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบ
ช่วงล่างยังสวยครับ โซหนาๆเลย เครื่องเป็นไงเครื่อง
เครื่องกับปกติว่าสิ้นเข้าหลังหัวแล้วเอาชุดนี้แล้วเราไปเก็บ กับ
โอ้ รถพร้อมใช้งาน
กับประเก็น ประเก็นซึม ประเก็น รั่ว
ตัวเดิน
ตัวเดิน
ยังแจ๋วอยู่ตัวนี้ไหม
ตัวเดินเป๊ะ
แอลมันแน่นดี
นั่นดี พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานเลย ต่อแก้ว่าไว้เท่าใดก่อน
เนี่ยเป็นหกสิบกว่า
เดี๋ยวเบิ่งข้างเทิงก่อน อึ๊บ โอ้บูมอาร์มยังสวยอยู่เนาะ บูมอาร์มสวยเลยครับนี่ เบิ่งแค่ control เบิ่งไอ้ แม่ยังแห้งดีอยู่ครับยังแห้งดี
ไม่มีรั่วไม่มีซึม
เนาะแห้งดีเนาะ
อ๋อฟังนี่ครับ ฟังนี่
<laughs> เออเครื่องดี แอร์เย็น เครื่องร้อยยี่สิบแท้ครับเทอร์โบนี่ ฝาเหลือง ตัวนี้อาร์มพิเศษบ่ แม่นบ่ หลังคายังดีครับ ผู้ใดสนใจด้วยครับเดี๋ยวราคาแจ้งใต้คลิป เออ เอาตักดินอีกบาดนี้ รถก็ถือว่าโอเคเลยครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งใต้คลิปด้วยครับบอกขาย SK หนึ่งสองศูนย์ ครับ เดิมๆ พร้อมใส่งาน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ